มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอมิน grammar ในข้อสอบ SAT ENG มันถึงบอกว่าควรจะได้เต็ม
มันทำได้ เวลาพี่ทำพี่ก็จะรู้ว่า เฮ้ย มันหลอกได้ถึงอย่างนี้ด้วยเนี่ย แล้วต้องจุดตรงไหน คอมมาตรงไหน colon ตรงไหน semicolon ตรงไหน
อื ม <laughs> ปวดหัวเก็บไม่ไหวแล้วข้อสอบมีหลายคำถามเหลือเกินอืม
อะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็อย่าไปกลัวข้อแบบนี้ทำสบายๆถ้าฝึกมาดีมันต้องถูกทุกข้อเว้ย
อืม อืมหนึ่งในหัวข้อที่เด็กไทยผิดเยอะที่สุดในข้อสอบ Digital SAT ENG คือ
Craft and Structure ค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวพี่มิ้นจะมาตีแผ่อันนี้ว่าในหัวข้อนี้มันมีหัวข้อย่อยอะไรบ้างข้อสอบจริงออกแบบไหนแล้วความยากมันคืออะไรทำไมเวลาข้อสอบออกมาเต็มหลอดเนี้ย
บานนี้มันมักจะได้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหม
หรือบางคนอาจจะไม่ถึงครึ่งยากมากที่จะได้เต็มเนาะอ่ะ
อ่า อ่า ก็พี่ว่าอันนี้เข้าใจสามหัวข้อย่อยของหัวข้อ Craft and Structure ก่อนว่ามันจะมีออก
อืม
word in context นะคะ มี text structure and purpose แล้วก็ cross text connection สามอัน
อืม
ซึ่งอันแรกก่อนเลย word in context
word in ก็คือ vocab
ใช่ วัดคำศัพท์แต่อันเนี้ยจริงๆ
อืม
มันก็จะมีออกข้อสอบสองแบบเนาะ ส่วนใหญ่มันจะมาเป็นเหมือนแบบว่าขีดเส้นใต้มา
เหรอ
แล้วก็ให้เอาคำศัพท์ plug in ใส่เข้าไป
อ่า
มันจะวัดเรื่องของรู้ศัพท์ไหมแปลออกไหม แล้วก็ใช้คำศัพท์นั้นเป็นหรือเปล่า
อืม
บางทีมันจะออกถึงความหมายสองความหมายสามของคำศัพท์นั้นเลย
อืม อืม
แล้วคำศัพท์จริงๆ หลายๆ ครั้งในโมดูลหนึ่งก็ไม่ได้ง่ายนะ
ใช่
หลายๆ ครั้งออกยากมากลองดูตัวอย่างข้อสอบจริงอันนี้เลยค่ะ
จริง
อ่ะ อันนี้ขอไม่ได้แปลเข้าไปลึก แต่ว่ามาดูคำศัพท์ที่ออกเนี่ย
อ่า
obscure corroborate encapsulate แล้วก็ curtail
ข้ออย่างเงี้ยถือว่าง่ายหรือกลางหรือยากสำหรับพี่มิ้น
สำหรับพี่กลางๆ
กลาง
ใช่ เพราะว่าอย่าง obscure corroborate อะไรพวกนี้เป็นศัพท์ออกบ่อยทั้งนั้น
ๆเจอบ่อยมาก
ใช่ curtail ก็เป็นศัพท์ SAT ที่ใช้บ่อย แต่ว่าความยากง่ายอันนี้แล้วแต่คนอยู่แล้ว พี่ไม่สามารถบอกได้ว่าน้องข้อนี้ง่ายมากอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะมันแล้วแต่ประสบการณ์เราไง
คือถ้าแปลออกก็ง่ายแปลไม่ออกก็ยาก
เออใช่ แล้วก็ความยากของมันมันไม่ใช่เรื่องของการรู้ศัพท์อย่างเดียว
อืม
แต่ว่าบางที context อะมันจะมาเหมือนแบบปฏิเสธซ้อนบ้าง หรือว่าแบบให้ context มาแบบ unclear อ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่านแล้วงงกลับไปกลับมา
ใช่ ก็คือมันจะต้องมีวิธีการทำที่ดีด้วย
อ่าแปลออกอย่างเดียวอาจจะยังไม่ได้ตอบถูก
อืม เหมือนต้องรู้เทคนิคอะว่ามันมีตัวคำใบ้อะไรบ้างที่จะทำให้รู้ว่าต้องตอบข้อไหน
เออ
แม้ว่าจะแปลออกหมดแล้วก็อาจจะยังไม่ถูกอะเออ
โอเคเข้าใจแล้วว่าความยากมันอยู่ตรงไหน
เอออ๋อเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่านอกจากขีดเส้นใต้ว่างๆ มันอาจจะมีขีดเส้นใต้แล้วถามว่าคำคำนั้นอะแปลว่าอะไรด้วย ก็คือเหมือนถามความหมายมี
อืม คือไม่ได้ให้เติมคำในช่องว่างแต่ขีดคำอืม
ใช่ว่า แล้วก็ถามว่าใน context ที่ให้มาเนี่ยคำนั้นแปลว่าอะไร
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
อืม
word in context อีกแบบหนึ่ง
แต่อันนั้นอาจจะแบบนี้อาจจะเจอน้อยกว่าเออส่วนมากเราจะเจอแบบให้เติมคำในช่องว่าง
ออกน้อยกว่าใช่ มาดูหัวข้อที่สองกัน text structure and purpose หัวข้อนี้ออกถึงสามแบบ
คือ
question type เลยก็คืออันแรกก็คือถาม
อ่ามีอะไรบ้าง
overall structure
ดูตัวอย่างเลยการพูดไปคงงง
อืมก็คือเหมือนให้ text มาใช่ไหม แล้วก็ถามว่า which choice best describes the overall structure of the text เป็นการถามภาพใหญ่ว่าถ้าอ่านทั้งหมดอะเราเก็บ big picture ได้หรือเปล่า ก็คืออย่างเช่นแบบจาก generalization หรือจาก theory มาเป็นตัวอย่างหรือ evidence อะไรเงี้ย มันจะมันจะเป็นจากแบบ
อืม
idea A ไป idea B อันนี้เขาเรียกเป็น
อืม
structure ใช่ไหมคะ
อืม ก็คือไม่ได้ถามแบบเรื่องราวว่ามันเป็นยังไงแต่ถามว่าโครงสร้างในเท็กซ์ที่ให้มามันเล่าเรื่องแบบไหนใช่ไหม
ใช่ เออถูกต้องมันอาจจะเข้าเรื่องราวนิดนึงอะอืมมันก็ต้องมีdetail
อืม อืมอืมอืม
สักหน่อยนึง
อืม
แล้วก็ความยากของข้อพวกนี้ก็คือ นอกจากเราต้องแปลออก เห็นภาพใหญ่
อ่าฮะ
แล้วบางทีคำตอบที่เลือกอะส่วนใหญ่มันอาจจะเป็นประโยคแบบค่อนข้างคลุมเครือคลุมเครือนิดนึงว่าเหมือนมัน paraphrase มานึกออกใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้ใช้คำตรงๆมา
อ่า อืม อืม
อืมอาจจะฟังดูแล้วแบบเฮ้ยมันมันดู vague อะมันดูแบบภาพกว้างมันดู abstract อะเออแต่ว่าตอบข้อนั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าเราฝึกมาเยอะๆเราก็ต้องเคยเจอมันจะรู้ไหม
จริงๆข้อแบบนี้พี่มองว่าไม่ไม่ยากนะอืม
ไม่ยากใช่ป่ะถ้าเรียนถ้าเรียนมา
ใช่ถ้าไอ้ข้อพวกนี้พี่มองว่าง่าย แต่ว่าเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของเขาเลยก็ได้ก็อาจจะไม่ได้
อืม
assume ว่ามันต้องง่ายสำหรับทุกคนอืมอันที่สองก็คือถามถึง
โอเค
main purpose of the text ก็คือเหมือนเขียน
จุดประสงค์เพื่ออะไรเขียนเพื่ออะไร
ใช่ text เนี่ยเขียนขึ้นมาเพื่ออะไร มันก็จะตามด้วย
อ่า
verb แบบเหมือนแบบ it describes it contradicts มัน refutes หรือว่ามัน support อะไรมัน argues อะไร
อืม อืม อืม
ซึ่งความยากของตรงนี้ก็คือ มันจะต้องเลือกข้อที่เหมือนแบบถูกทั้งหมดอะบางทีมันอาจจะถูกข้างหน้าผิดข้างหลัง
อ๋อในช้อยใช่ไหมมันหลอกเราใช่ป่ะอ่า
เออใช่ พี่รู้สึกว่าความละเอียดอ่อนของ choice ตรงเนี้ยทำให้ผิดได้หลายครั้งมากอืม
คือเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ข้อสอบมันสั้นมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีจุดหลอกเราเย็บเย็บย่อยๆเต็มไปหมดเนาะ
อืม ใช่เออ แต่ว่าก็เป็นข้อภาพใหญ่อยู่ดีเนาะ เพราะว่า purpose คือแบบเขียนมาหมดเนี้ย
อ่า
เขียนมาเพื่ออะไรภาพใหญ่
เพื่ออะไร อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือถามฟังก์ชัน ก็จะเหมือนแบบ
หน้าที่เหรอ
ใช่ เหมือนขีดเส้นใต้มา แล้วก็ถามว่าเหมือนแบบเป็นอันไหนเป็น
ประโยคนี้
describe the function of the underlined sentence
อืม
ซึ่งความยากของตรงนี้ก็คือมันต้องเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างประโยคหน้ากับประโยคหลังด้วย
อืม
อืมก็คือเหมือนแบบในหลาย ๆ ครั้งที่พี่รู้สึกว่าพี่ทำผิดพลาดข้อฟังก์ชัน มันก็คือเหมือนเราอาจจะไม่ได้ไปมองความสัมพันธ์กับข้างหน้ากับข้างหลัง
เหมือนเราอ่านแต่ประโยคที่ขีดเส้นใต้แล้วเราก็จะตอบเลยรีบอะไรอย่างนี้อ่าทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะไม่ได้เสี่ยงที่จะผิด
อะไรแบบนั้น อะไรแบบนั้นใช่คือถ้าถ้ารีบๆทำเออ ใช่ มันต้องดู context ด้วยอืมแต่ว่าบางคนดู
อืม
context มากไปก็เลือกผิดนะ หมายถึงว่าแบบ
คิดมากเกินก็ไม่ได้
เออเหมือนแบบไปตอบอะไรที่มันเป็นประโยคหน้าแทนก็ไม่ได้
อ่า
ต้องเอาประโยคที่เขาขีดเส้นใต้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออต้องเหมือนมี balance ที่ดี
โอเค มันจะหลอกเราทุกอย่างอ่า
แล้วก็สุดท้าย cross text connection อันนี้
อันนี้คือหัวข้อย่อยที่สาม
ใช่ ก็คือจะเป็นแบบสอง text ให้มา แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่าแบบไอคนที่สองจะไป
อืม คิดยังไง
คิดยังไงกับคนที่หนึ่งหรือแบบจะ
อ่า
support กันไหมหรือจะเถียงกันยังไง
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยพี่มองว่าก็ง่าย
อืม
แต่ว่าความแย่ของมันคือมันยาว
มันต้องอ่านทั้งสองอันเนาะเออ
ใช่แล้วมันก็ต้องจำไอเดียนิดนึงว่าคนที่หนึ่งพูดประมาณไหน คนที่สองพูดประมาณไหน
เออ
แล้วเขาจะถกเถียงกันเรื่องอะไร
อืม
เหมือนมันต้องใช้สมองเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
bandwidth นึงอ่ะ
อืม
อืม แต่ว่าส่วนใหญ่ข้อแบบนี้ไม่ค่อยยากสำหรับพี่นะ
อืมแค่เสียเวลาอ่านนาน
ใช่
โอเคอ่ะเข้าใจแล้วว่า craft and structure ออกอะไรบ้างตัวอย่างข้อสอบมาเห็นมาแบบว่าครบทุกหัวข้อย่อยรู้แล้วว่าความยากอยู่ตรงไหน
อืม อืม มันยังมีอีกหนึ่งหัวข้อที่ยาก
ที่ไม่ใช่ craft and structure แต่ว่าเป็นหัวข้อที่เด็กไทยก็ผิดเยอะเหมือนกันมักจะได้ประมาณครึ่งหลอดหรือว่าไม่ถึง
ใช่ ผิดเยอะ อืม อืม
อีกหนึ่งหัวข้อที่เด็กไทยผิดกันเยอะมากในข้อสอบ Digital SAT ENG ก็คือ
Information and ideas
ก็เหมือนเดิมเนาะมักจะได้ครึ่งหลอดหรือว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่ประมาณนั้น
อืม ใช่
หัวข้อนี้มันออกอะไรบ้างแล้วมันยากตรงไหนพี่มิ้น
มีสามหัวข้อย่อยนะคะ ก็คืออันแรก central ideas and details command of evidence แล้วก็ inferences
ฟังชื่อแล้วก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันออกอะไร
เออ จริงๆ มันออกค่อนข้างยิบยิบนิดนึงนะ central ideas and details อย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะมีตั้งแต่ข้อที่ถามว่า which choice best states the main idea of the text
ก็เหมือนคือให้สรุปภาพรวมของ
ใช่
text นั้นว่า
ซึ่งพี่ว่าข้อแบบเนี้ยไม่ค่อยยาก
ไม่ค่อยยาก
พยายามเอาให้ถูก เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ยากเว้ยจริงๆ
โอเค
ถือว่าเป็นข้อง่ายของ SAT แล้วจริงๆ
อ่า
แล้วก็มันจะมีพวกข้อ details เนี่ยมันจะแล้วแต่คำถามเลยว่าแบบ according to the text อันไหนจริง หรือว่าแบบมันจะถาม detail ข้างในอ่ะอืม
อ่าคือไม่ได้ถามภาพรวมแล้วแต่ว่าเจาะไปที่อันใดอันหนึ่ง
ก็คือเหมือนแบบ ใช่อย่างเช่น เออตัวอย่างเช่น what was surprising เกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเจาะถ่ายถามละเอียดเข้าไปข้างในซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่พี่มองว่าก็ไม่ยาก
อืม อืม แต่ว่าข้อแบบเนี้ยเราไปอ่านแค่ตรงจุดนั้นเลยได้ไหมเราไม่อ่านทั้ง text ได้ไหม
มันมีข้อที่ทำได้และทำไม่ได้เอางี้ละกัน
โอเคงั้นก็อย่าทำเลยดีกว่า
เออ <laughs> มันอาจจะเจอข้อยากเวลาที่เราเจอ text อย่างเช่นแบบสมมติพี่ไม่ถนัด science อ่านไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเออ
อืม
ก็อาจจะทำให้ตอบยากขึ้นมาหน่อยนึงแล้วฉะนั้นก็ต้องฝึกให้ครบทุกหัวข้อ
อืม
โดยเฉพาะฝึกหัวข้อที่เราไม่ค่อยถนัดบ่อยๆอืมอ่ะหัวข้อที่สองต่อมาก็คือ
อืม
command of evidence
อะไรคือหลักฐานเหรอ
อันนี้จริงๆมันต่อเนื่องมาจาก SAT เก่า SAT เก่าสมัยก่อนเวลาถ้าจะตอบอันไหนอ่ะเขาก็จะมีถามเลยว่าหลักฐานอยู่ไลน์ที่เท่าไหร่
อ่า อืม
อันนี้เป็นอะไรที่แบบออกประจำใน SAT เก่าใช่ไหมพี่มิว
อืมอืม
แล้วก็จะเป็นอะไรที่คนทำกันผิดเยอะมาก เออ
<laughs>
แล้วก็อันเนี้ยเขาต่อยอดมาก็คือไม่ว่าคุณจะตอบอันไหนคุณก็ต้องมีหลักฐานโอเคปะ
อ่า เออไม่ใช่คุณคิดขึ้นมาเอง
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยก็จะออกมาเป็น สาม แบบ question type ใน
สาม
command of evidence จะมีสามคำถามเลยอะ
แบบแรกคือ
อันแรกคือมาเป็นกราฟ เออ
อ๋อกราฟหรืออาจจะเป็นตารางหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่เออ พวกกราฟชาร์ตใช่ไหม แล้วก็จะมาเป็น text ด้วยแล้วเขาก็จะถามว่าเนี่ย
อืม
which choice best describes data from the graph แล้วก็ support the hypothesis หรือ the claim คือเหมือนมัน
อืม
ต้องเชื่อมกันระหว่างทั้งไอตัว
กราฟแล้วก็เนื้อหา
กราฟแล้วก็ตัว text อืมแต่ว่าข้อง่ายๆ มันก็จะออกบ่อยมาก คืออาจจะสั้นมากอาจจะดูแค่กราฟแล้วตอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องดู
จริง จริง
text เลยก็ก็มีหลายครั้งนะคะ
อ่า
เจอข้อแบบนี้จริงๆ ถ้าเป็นเด็กสายวิทย์ก็อาจจะชอบ
ชอบชอบชอบ
เพราะว่ามันแบบ factual มาก
ตอนไปเจอในข้อสอบจริงก็รู้สึกว่าเอ้ยข้อแบบเนี้ยทำได้แบบไม่ไม่เสียเวลาด้วยอืม
ๆเออ อ่าแต่ว่ามันก็จะมีข้อยากนะ ก็ต้องฝึกทำข้อยาก
อ่า
ไม่งั้นก็จะได้ไม่เกิน เจ็ดร้อยอืม
โอเค
แล้วก็แบบที่สองก็คือมันจะมาเป็น quotation
คือไม่มีกราฟอะไรให้แล้ว
ใช่ซึ่งข้อ quotation เนี่ยพี่ชอบมากเลยนะ พี่ว่ามันง่าย แต่ว่ามิวเจอแล้วงงใช่ปะ
ไม่เข้าใจเลยงง
เออก็คือเหมือนเขาจะให้เรื่องราวมาก่อนใช่ปะแล้วก็ถามว่าแบบ quotation ไหนที่มันอาจจะแบบ illustrate สิ่งที่เขาอธิบายมา อืมอย่างเช่นเหมือนแบบว่าถ้าเรื่องราวบอกว่าคนคนนี้เป็นคน
อืม
ใจดีแต่ว่าหาแฟนไม่ได้สักทีเราก็ต้องหา text ที่มันอธิบายไปในเชิงว่าเขาใจดี บางทีมันอาจจะเป็นการ paraphrase หรือว่า synonym หรืออะไรอย่างเงี้ยเออหรือเป็นการอธิบาย
อื ม ซึ่งมันอาจจะแบบ
action ของเขาว่าเขาสื่อว่าเขาเป็นคนใจบุญใจกว้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อซึ่งเนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยแต่เราแค่เอาความหมาย
บางทีมัน บางทีเนื้อเรื่องมันจะมาค่อนข้างมาเป็น fragment มาก ๆจนอ่านไม่รู้เรื่องเออ
เออ ใช่นี่คือปัญหาที่ฉันเจอ
เออ ก็คือถ้าใครที่ไม่เคยทำแนวนี้มาก่อนก็มีงง แต่ว่าถ้าทำมาบ่อยๆ
อ่ะ
ก็โคตรง่าย
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นไปฝึกอันนี้ถ้าใครไม่เคยเจอมาก่อน
<laughs> ใช่ พี่ชอบมากไอ้ข้อ quotation รู้สึกว่ามันง่าย
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือมันจะเป็นข้อที่ถามว่าข้อไหนถ้าจริงจะเป็นการแบบ support หรือว่า undermine
ฉันว่าข้อแบบนี้ปวดหัวมาก
ใช่มันจะมีความปวดหัว แต่ว่าก็ต้องฝึกทำให้ได้ เพราะว่ามันหนีไม่ออกอ่ะเออ
อ่า โอเคก็เขาออกอ่ะ
แต่ว่า เออ แต่ว่าถ้าเราอยากจะแบบได้แค่ประมาณ หกร้อย พี่ว่าข้อพวกนี้บางทีมันก็อาจจะ
ข้ามได้
ยาก เออแล้วแต่ว่าน้องถนัดหรือเปล่า
อืม
เพราะมันต้องจับประเด็นให้ได้ เสร็จแล้วก็ต้องคิดอีกทีว่าถ้าจะ support ก็ต้องไปตามประเด็นนั้น
เหมือนมันต้องคิดหลายตลบนิดนึงเนาะ
สองตลบเองเอาจริงๆ
อ่ะสองตลบเหรอโอเค
แค่สองตล
รู้สึกยากค่ะ
แค่สองตลบเท่านั้นแต่บางทีแค่ตลบแรกเราก็ไม่ผ่านแล้วไงใช่ปะคือแบบว่าเอ้ยมันต้องการอะไรวะ
เออ เออ
เพราะรายละเอียดมันเยอะไปหมดอ่า
เออ
หัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่อง
อืม
inference inference เนี่ยก็จะเป็นคำถามที่ถามว่า
inference
which choice most logically completes the text ที่มันจะมาเป็นขีดเส้นใต้ตอนสุดท้ายอ่ะ
เราให้เราเติมประโยคเข้าไป
อืม ก็คือเหมือนเขาจะให้เรื่องราวมานู่นนี่นั่นโน่นมี factor นู้น factor นี้ใช่ป่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้มาให้เราสรุปความว่าหลังจากเรื่องราวที่ให้มาทั้งหมด
อืม อืม
ไหนคุณลอง infer infer มันแปลว่าอนุมาน
อ๋อโอเคอนุมานแปลว่า
สรุปเอา อนุมานแปลว่าคุณมีหลักฐาน detail มา แล้วคุณคิดต่อเอาเองให้มันถูกต้องตามหลัก logic อ่ะ
อ่าโอเค
อืม ซึ่งข้อพวกเนี้ยก็มีข้อที่ง่ายและยาก ข้อยากมีเยอะเหมือนกันอืม
อืม อืม
เพราะว่ามันต้องเป็นข้อที่
รู้สึกมันเป็นข้อต้องคิดเยอะอีกแล้วอะ
มันไม่ชัดเจนเนาะเออ
เออ
มันมีความ abstract นิดนึง แล้วก็บางอัน
อืม
choice ยาวจนขี้เกียจอ่านรู้สึกว่า choice มันจะยาว
อืมจริงจริง บางทีเห็นช้อยยาวแล้วก็ท้อแล้วอะอืม
อืมแต่ว่าหลายข้อก็ค่อนข้างง่ายมาก ฉะนั้นก็ไม่อยากให้กลัว
โอเคค่ะสู้
อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้ครบแล้ว
ครบแล้ว สามหัวข้อย่อยที่ออกในหัวข้อ information and ideas ใช่ไหม่
ใช อ่ะ ถ้าสองหัวข้อนี้เรารู้สึกว่าแบบพอเข้าใจมันมากขึ้นแล้ว อย่าลืมไปลองดูหัวข้อถัดไป
เออ
เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งมันเต็มบาร์ไม่ได้แปลว่าเราได้เต็ม
เอออันนี้เป็นข้อควรระวังนิดนึงเนาะน้องหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเลขได้เต็มบาร์ทุกอันเลยทำไมได้แค่เจ็ดร้อยกว่าเต็มบาร์ไม่ได้แปลว่าถูกทุกข้อนะคะแต่อาจจะแปลว่าถูกเยอะถ้าเทียบกับคนอื่นแบบนี้อ่ะ
อืม อืม เออ เออ อืม อืม หัวข้อใน Digital SAT ENG ที่ต้องเก็บให้ได้เต็ม
เอาเต็มเลยเหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะได้เต็มได้
อืม จริง ๆ พี่ว่ามันมันทำได้
หัวข้ออะไรพี่มิน
expression of ideas
ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจออกอะไร
ออกสองหัวข้อย่อยเท่านั้น
แค่สองหัวข้อย่อยเอง
ใช่ อันแรกก็คือ rhetorical synthesis หรือว่า bullet point อืมซึ่งอันเนี้ยจริงๆ
อ๋อ
ถ้าใครที่เพิ่งเข้า Digital SAT ENG ตอนแรก ๆ อาจจะมีงง อาจจะมีผิด
อืม
เพราะว่ายังไม่ค่อยเข้าใจว่าต้องการอะไรจากฉันเออ
ต้องการอะไรเออ
แต่ว่าจริงๆ ถ้าเข้าไป ลึกระดับกึกนึง
จริงๆ ถ้าเคยเรียนสักนิดนึงอะ
ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายนะอืมมันจะมีข้อที่มันออกวนๆโจทย์อยู่ประมาณนี้อยู่ key ของมันก็คือแค่ต้องอ่านโจทย์ให้ดีรู้ว่าเขาต้องการอะไรจากเรา
จริงจริงจริง อืม อืม
แต่หัวข้อ rhetorical synthesis อะมีข้อยากที่แบบยากหินหินมากๆเลยด้วยนะใช่
หรอ แล้วหลักการคิดมันยังเหมือนเดิมไหมข้อยากกับข้อง่าย
ใช่ยังยังเหมือนเดิมแต่ว่า choice หลอกมันอาจจะเนียนขึ้น
อ๋อมันจะไม่ได้โจ่งแจ้งเหมือนข้อง่ายๆอืม
แล้วก็ ใช่แล้วก็เรื่องราวมันอาจจะไม่ได้อ่านง่ายขนาดนั้น มันอาจจะเป็น scientific จ๋ามากๆ
อืม
จน
ซึ่งพี่มินไม่ถนัด
ไม่มีคำไหนที่รู้รู้จักเลย
อ่า
แล้วอาจจะมีเหมือนคำแบบย้ำๆซ้ำๆที่อ่านแล้วแบบเหมือนแบบเฮ้ยพูดประเด็นซ้ำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องจัดข้อมูลให้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า โอเค แต่ว่าเรื่องนี้จริงๆสำหรับพี่นะพี่ว่ามันเป็นข้อง่าย
ควรเก็บให้เต็มเพราะว่ายากสุดก็ได้ยากแค่นั้นแหละคือเหมือนมันต้องเคยเจอยากมาก่อน
เออ เออ
มันถึงจะรู้ได้แบบอ๋อมันไปถึงขนาดนี้ได้ด้วย
อืม
แต่ว่ามันไม่มีทางที่จะยากกว่านี้แล้วใช่
เพดานก็มีแค่นั้นเออ แล้วถ้าเทียบแล้วว่ามันทำเร็วกว่าอีสองหัวข้อแรกเยอะเลยนะ เพราะมันอ่านแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อืม ถูกต้อง อันที่สองก็คือ transition สู่ข้อที่สองเนาะ
คืออะไร
transition ก็คือมันจะถามว่า which choice completes the text with the most logical transition เหมือนแบบ
เติมคำ
คำเชื่อมสันธานว่าแบบ for example fitting เอ
อ๋อ although why อ่า
อ fittingly เออ so อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ซึ่งพวกเนี้ยจริงๆ มีข้อง่ายกับข้อยากแน่นอน
เหรอ
ใช่ แต่ว่ามันมีวนๆ ซ้ำๆอยู่ที่ออกบ่อยๆ
อืม อืม
แล้วก็ key ของมันก็แค่ว่าเราต้องเก็บ main idea ให้ได
อ่านให้เข้าใจเนื้อหา
้ เออ ใช่ว่ามันเป็นแบบแบบเหตุและผลไหมหรือมันแบบ
อ่า
contrast กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเราจะได้เอาคำเชื่อมมาแปะถูก
ถูกต้องแล้วจริงๆคำเชื่อมแต่ละอันมันก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนะ
อืม อืม
มันไม่ได้แบบเหมือนกันเลยอะ
เขาไม่ได้หลอกขนาดนั้นถูก่
ใช
ไหมความหมายต่างกัน
ก็เลยมองว่าจริงๆ เป็นข้อที่ง่าย เป็น question type ที่ง่าย
อืม
ควรจะเอาเต็มให้ได้
อืม
แต่มันก็มีข้อยากที่เราต้องเคยเจอแล้วก็ต้องฝึก
อืม อืม
อืม
แต่ใดๆก็ตามแม้มันจะยากแต่พี่ว่ามันก็ยังง่ายกว่าอีกสองหัวข้อแรกเยอะ เพราะฉะนั้น
จริง
สู้ๆทุกคนเห็นป่าวว่า scope มีสองหัวข้อย่อยเองและ
จริง
scope แคบมากไม่ได้แบบเหมือนศัพท์ที่เราต้องไปเก็บเยอะแยะล้านแปด
ใช่ แล้วแบบทำก็เร็วด้วยนะไอ้สองหัวข้อเนี้ยมันค่อนข้างสบายสมองอ่ะเออ
จริงจริงจริง เออ คือมันไม่ต้องคิดหลายตลบเหมือนไอตอน information and idea ปวดหัวมาก
ใช่แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังเพราะมันมีรายละเอียดที่เราอาจจะแบบถ้าทำแบบ
อืม อย่าประมาท
ชิล
อย่าประมาท
ก็จะไม่ได้เต็ม แล้วถ้าไม่ได้เต็มก็จะเสียคะแนนไปแบบง่ายๆเลยอ่ะอืม
เออ เอออาจจะไม่รู้ตัวอีกว่าผิดไปแล้ว
ใช
โอเค
่
หัวข้อสุดท้ายที่ออกใน Digital SAT ENG และอยากให้น้องเก็บเต็มเหมือนกันคือหัวข้อ
Standard English Convention หรือก็คือ grammar นั่นแหละเออ
ชื่อแปลกมาก grammar อ๋อ โอเค มันง่ายขนาดนั้นเลยมิน grammar ในข้อสอบ SAT ENG มันถึงบอกว่าควรจะได้เต็ม
คือมันอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับคือจริงๆ ถ้าเด็กอินเตอร์นะ อาจจะบอกว่ายากสุดเลยก็ได้เออ
อืม จริงปะ
เพราะเหมือนแบบเด็กอินเตอร์จะไม่ได้แบบเรียน grammar มาเป๊ะๆขนาดนั้นมันอาจจะต้องมาเรียนเพื่อการสอบ
อืม
SAT โดยเฉพาะ
อืม
โดยเฉพาะไอ้เนี่ยหัวข้อนี้เลยเนี่ย boundaries
คือเครื่องหมาย
พวก quotation นะส่วนใหญ่
อ่า
เออ ซึ่งก็พี่ว่าเนื้อหามันจำกัดมากๆเนาะ
จริง
แต่อาจจะต้องใช้การฝึกฝนซึ่งนิดนึง ลองเจอแล้วเคยผิดสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
พี่
แต่อันเนี้ยมันก็ถือเป็นหัวข้อเฉพาะของ SAT เพราะว่าในข้อสอบภาคไทยหรือ ielts อะไรมันไม่มีออกแบบ colon semicolon dash comma จุดแปลกๆ
ใช่ ต้องต้องมาฝึกเพื่อสอบ SAT โดยเฉพาะ
เออ
แล้วก็พี่รู้สึกว่า เรื่องไอ้ boundaries เนี่ยข้อยากโผล่ขึ้นมามากขึ้นกว่า SAT เก่า จริงๆกฎทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ว่าเนื่องจากประโยคมันสั้นลง
อ่า เออ
ฉะนั้นพี่รู้สึกว่าเขาอาจจะมีความเหมือนแบบพยายามหลอกอะ
อืม
มากขึ้น การเขียนอะไรเงี้ยรู้สึกไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเหมือนเท็กซ์ที่ได้มามันเหมือนเขาสร้างมาเพื่อหลอกเราโดยเฉพาะเลยอะแต่ถ้ามันเป็นข้อสอบเก่าสมัยก่อนมันจะมาเป็นเท็กซ์ที่เป็นธรรมชาติเหมือนอ่านเรื่องอะ
อืม เออ อ่า อ่า
อืมฉะนั้นพี่เลยมองว่าก็ต้องระวังผิด
อืม
มากๆเหมือนกัน มีข้อที่หลอกได้มากๆ อย่างเช่นอีพวก colon กับ semicolon เนี่ย
อืม
เออบางทีมันต่างกันแค่นิดเดียวนะอืม
อ่าอย่างนี้ขั้นตอนในการเรียนควรอะไรควรจะเรียนกฎทั้งหมดก่อนไหมว่าเครื่องหมายแต่ละอันคืออะไร
แน่นอน ใช่ ควรจะเข้าใจวิธีการใช้อย่างละเอียดของทุกเครื่องหมายก่อน
อืม
แล้วก็อาจจะต้องลงเจาะไปที่ข้อยกเว้นว่าแบบข้อแบบเนี้ย
อ๋อมีข้อยกเว้นด้วย
เหมือนแบบว่าหลอกบ่อยนะแบบนี้ออกมาแบบนี้ประจำเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
โอเค อืม
however อยู่ท้ายประโยค แล้วต้องจุดตรงไหนคอมมาตรงไหน colon ตรงไหน semicolon ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อื ม <laughs> เริ่มรู้สึกไม่ง่ายแล้วอะ
บางทีมันมีหลายเครื่องหมาย
เออ
ในอันเดียวในข้อเดียวไง
อ๋อบางทีแบบประโยคมันยาวมากแล้วมันก่อนหน้านี้มันเครื่องหมายอื่นมาแล้วแล้วมันมาให้เราเติม
เออ เออแต่เป็นคอมมาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยตามด้วย colon ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคความยากมีแต่ข้อง่ายก็มีนะคะอืม
อืม ใช่ ก็อย่าไปกลัวข้อแบบนี้ทำสบายๆถ้าฝึกมาดีมันต้องถูกทุกข้อเว้ย
อืม อืมเพราะว่า scope จำกัดรู้กฎรู้ข้อยกเว้นให้ครบ
ใช่ ต่อมาหัวข้อที่สองสุดท้ายแหละก็คือ form structure and sense อันนี้ก็คือ
sense อะไร
grammar อืมก็มันอาจจะมาเป็นพวกแบบเออ
grammar เติม s ไหม verb
ใช่
ing
พวก tense อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่มัน
อ๋อ
grammar มันมีหลายเรื่องมากเออ
อืมอืมอืม
ซึ่งก็ออกอยู่วนๆ มี scope ที่แคบอยู่
ไม่ได้ไม่ได้กว้างขนาดภาคไทย
ใช่ ถ้าใครที่รู้ตัวไม่ถนัดตรงนี้ก็ต้องมุ่งก่อนเลย เพราะมันเป็นจุดที่มุ่งแล้วคะแนนพุ่งสูงขึ้นเร็วที่สุด
อืม
โดยเฉพาะถ้าน้องที่เรียนอินเตอร์นะคะ เอาพวกนี้เอาให้เต็มนะคะ
อืม
เต็มแบบเต็มจริงๆ
อืม
ไม่ใช่แค่เต็มบาร์แต่ว่าผิด
ไม่ผิดเลยเออเอาแบบไม่ผิดเลยอืม
<laughs> เอาแบบไม่ผิดเลย ใช่ ก็อาจจะต้องระวังบางที เพราะว่าก็จะมีข้อที่ยากมากเหมือนกันนะ
อืม
ข้อที่เหมือนแบบโหหลอกสุดๆไปเลยอะ่ะเออก็เคยเจอ
อืม
ฉะนั้นมันก็คือต้องแบบเจอทั้งข้อง่ายและข้อยากให้มันแบบโอเค ฉันเคยโดนหลอกตรงนี้แล้วต่อไปนี้ฉันระวังอืม
อืม โอเคครบแล้วนะคะกับสี่หัวข้อหลักที่ออกใน Digital SAT ENG มีตั้งแต่ง่ายที่อยากให้เก็บเต็มแล้วก็ข้อยากแต่ข้อยากในที่นี้ก็ไม่ได้อยากให้ท้อนะให้รู้ไว้ว่ามันยากตรงไหนแล้วก็มันออกอะไรบ้างแล้วควรจะเก็บยังไง
อืม อืม เพื่อที่จะได้เต็มจริงๆเออเหมือนแบบเวลาพี่ทำพี่ก็จะรู้ว่า
เออ
เฮ้ย มันหลอกได้ถึงอย่างนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ย
เออ
grammar มันแบบ มันมี
หลอกนะ
มันมี trick เยอะนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เลวมากข้อสอบเออ
เออ
แล้วถ้าสมมติว่าอยากมีคนช่วยไม่รู้แบบโอ๊ยเห็นแล้วปวดหัวเก็บไม่ไหวแล้วข้อสอบมีหลายคำถามเหลือเกิน
อ่า แน่นอนก็ลองมาดูคอร์ส Digital SAT ENG ของที่ InterBoosters ได้นะคะ
อันนี้ก็จะสรุปเนื้อหา
อืม
สอน grammar
ใช่ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ดูเพิ่มเติมด้วยว่าหลอกแบบนี้นะเราโดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แน่นอนว่าพวกเอ่อ word in context ก็จะมี trick จำเป็นรูปภาพให้ อันนี้จะเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของ InterBooster เท่านั้นนะคะ ก็คือเราคิด trick จำให้เลย ทั้ง trick จำแบบ synonym trick จำแบบคำเดี่ยวให้ใช้คำนั้นเป็นจริงๆ trick จำที่ทำให้เราจำได้หลายความหมายพร้อมๆกัน การเรียนภาษามันจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วิธีใช้เนาะ ไม่ใช่ว่าจำไปแบบเอออันนี้แปลว่านี้แล้วจบ
อืม
อันนี้จะไม่ได้
อืม ใช้ไม่เป็น
ใช่ มันจะผิด
อืม
ถ้าเรียนแบบอินเตอร์ต้องเรียนแบบรู้วิธีใช้ ซึ่งมันอาจจะใช้เวลามากกว่านิดนึง แต่มันเป็นวิถีที่จำเป็นนะน้อง
มันคุ้ม มันใช้ได้ตลอดชีวิต
ใช่
โอเคอ่ะก็ใครอยากได้ตัวช่วยก็ลองดูนะคะ